เบิ่ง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 ผู้ใดนี่ ตีนผู้ใด บุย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 เบิ่งเบิ่ง บุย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  ไม่หยังอีกคือแต่งตัวรอว่าซั่นแท้ บ่เคยใส่เกือบผ้าใบจักเทื่อ
ใช่
โว้ยกางเกงนุ่งกางเกงก็ขาดจ้ะ
กินขาดได้ยี่เลย กินขาดได้ยี่เลย โอ้ย
ยังเท่ได้กางเกงขาดจาก
เบิ่งน้องชายเพิ่นว่าอ้ายเพิ่นแต่งตัวอย่างดีแต่กางเกงขาดาว
กินขาดได้ยี่เลย โอ้ยบ่ได้เบิ่ง
โอ้ย
โอ้ยไปเปลี่ยนกางเกงใหม่อีก ตะวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋งใช่ไหม
ยังวะใส่อย่างดีใส่รองเท้าผ้าใบกางเกงขาดจาก แล้ว
กินขาดได้อีหลีว่าจะบ่
ไปนั่งแขนน่ะก็ได้หรอก
เคสนี่ไหม
เท่าไหร่โอ้ยมันใหญ่โพด
เคสโทรศัพท์ โอ้ยมันงามแล้ว
กูทั้งข้างบ่ได้
ก็ได้ นี่เด็บปุ่มมันนี่